ราศีพฤษภรักล้นใจที่ใครแอบมีให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ทรายอีกแล้ว ก็จะชวนเพื่อนชาวราศีพฤษภนะคะ มาดูว่าใครนะคะ ที่แอบรักคุณอยู่ณตอนนี้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้เนาะก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ พลังงานตัวตนของเขากันค่ะ สี่เหรียญค่ะ สี่เหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุดิน ราศีมังกร ราศีกัน หรือว่าราศีพฤษภก็ได้ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างตระหนี่ทีเหนียวนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ตระหนี่ทีเหนียวเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าถ้าในด้านความ รักความสัมพันธ์ก็คือเป็นคนค่อนข้างขี้หึง พูดง่ายๆคือเป็นคนที่ หวงของอะ หวงของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ สองไม้เท้าค่ะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ แล้วก็ อืม ในเรื่องของการทำงานเก็บตังค์เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเก่งเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้มองคนที่หน้าตาด้วยนะ คนคนนี้นะคะ เขาจะมองคนที่ ทัศนคตินิสัยอะไรต่างๆที่ลักษณะคล้ายๆกันกับเขานะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ เป็นคนแอคทีฟ เป็นคนทำงานเก่งมากๆ มี มีการวางแผนการทำงานนะคะ มีไอเดียใหม่ๆ เป็นคนมีความคิดนะคะ ไอเดียใหม่ๆ อืม คน คนไม้ค่ะ คนไม้ คนธาตุไฟ ธาตุไฟมาเต็มเลยนะคะ เป็นคนค่อนข้างที่จะจู้จี้ด้วยสิ มีระเบียบ นะคะ เจ้าระเบียบจู้จี้นะคะ และมักที่จะทำอะไรก็ ต้องเป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวังนะคะ หรือวางแผนเป๊ะๆ จะต้องทำอะไรต้องมีขั้นตอนมีแบบแผนนะคะ ทำงานเก่งมาก เป็นอาจจะเป็นหัวหน้าของคุณก็ได้นะคะ คนแบบนี้จะ ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ ไม่ใช่คนเจ้าชู้ เป็นคนที่ออกจะแสดงความรักไม่ค่อยเป็นด้วยซ้ำนะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ เป็นคนมีความอดทนในการทำงานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ รักสันโดษหรือค่อนข้างที่จะชอบทำตัวปลีกวิเวกก็ได้นะ ชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลีกวิเวกนะคะ แปดดาบค่ะ เขาเป็นคนที่บางทีคนอื่นอยู่ใกล้แล้วก็ ค่อนข้างอึดอัดนะ เพราะเขาจะเป็นคนที่ เอ่อ บางทีมันระเบียบเกินไปจู้จี้เกินไปนะคะ มีแบบแผนเกินไปอย่างเงี้ย คนอื่นเขาก็จะ ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะ ถ้าไม่เข้าใจคนแบบนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจคนแบบนี้คนอื่นเขาก็ค่อนข้างจะอึดอัด เก้าเหรียญค่ะ รู้สึกว่าจะโสดมานาน สี่เหรียญตั้งแต่ใบแรกแล้วก็มาเก้าเหรียญด้วย เขาทำงานเก่ง เขาเก็บเงินเก่ง เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เขาจะฐานะดีนะคะ มีค่อนข้างมีตังเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ โสดนะคะ เป็นคนโสดนะ เป็นคนโสด พระราชินีถือถ้วย เป็นคนที่ เอ่อ ขี้เหงาอะ จริงๆในใจเขาเป็นคนขี้เหงานะ ค่อนข้างที่จะ อยู่กับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เป็นคนที่อยู่กับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะ นี่ พระราชินีถือถ้วย พระราชินีถือเหรียญ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่า เอาแต่ใจตัวเองอะ หรือว่ายึดถือใจตัวเองเป็นหลัก ถ้าเกิดไปเจอเรื่องอะไรสักนิดหนึ่งที่ที่ทำให้ใจเขาอะ มันขุ่นมัวหรือไม่มีความสุขเขาจะถอย นะคะ เขาจะถอยห่างนะคะ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งดาบค่ะ เป็นคนไม่กลัวอุปสรรค เป็นคนที่ไม่ขลาดกลัวต่ออุปสรรค มีอุปสรรคเข้ามาพร้อมลุยพร้อมสู้นะ ในเรื่องของเรื่องงาน เจ้าชายถือเหรียญค่ะ เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนแอคทีฟในการทำงานแล้วก็หาเงินมากๆเลยนะ คนคนนี้นะคะ หาเงินเก่งมากๆ พระราชาถือดาบค่ะ เป็นคนไม่ชอบแสดงความอ่อนแอให้คนอื่นเห็น บางครั้งคนคนนี้อาจจะดูเป็นคนแข็งแข็งหรือแข็งกระด้างด้วยซ้ำไปนะคะ แข็งกระด้างด้วยซ้ำไป แต่เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เขาเป็นคนไม่เจ้าชู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เหตุผลที่อะไรที่ทำให้เขานะรักคุณจนล้นใจนะคะ สี่ดาบ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เหมือน เย็นๆน่ะ เป็นคนอารมณ์เย็น เป็นคนช้าๆ เป็นคนทำอะไรไม่ได้หุนหันพลันแล่นนะคะ มองว่าทำอะไรช้าๆ เป็นคน justice เออ นี่แหละสิ่งที่เขาต้องการ เป็นคนที่มีความเที่ยงตรง เที่ยงธรรม แล้วก็ถ้าเกิดจะคบกันก็ต้องเปิดเผยนะคะ เขาชอบความเป็นคนเปิดเผยของคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบเจ้าชายถือไม้เท้า คุณเป็นคนประเภท ชอบ ความประสบเอ่อความประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ เช่นเดียวกับเขานะคะ คุณเป็นคนชอบมองกันไกลเช่นเดียวกับเขา แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคือคุณเป็นคนพูดเก่งนะ คุณเป็นคนพูดเก่งนะคะ The Magician ที่ทำให้เขาประทับใจ The Magician คุณร่ายเวทมนต์ใส่เขา คุณอาจจะพูดจ้อไม่หยุดเลยก็ได้ในที่ในขณะที่เขาอ่ะไม่ค่อยพูด เขาชอบฟังคุณพูดนะคะ อ่าหกดาบค่ะ คุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่รักความก้าวหน้าในชีวิต เขาชอบคนแบบนี้เพราะมีทัศนคติคล้ายๆกับเขานะคะ คล้ายๆกับเขานั่นเองเนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ หกดาบ และสิ่งสุดท้ายเขาชอบที่คุณนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง มีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะ ไม่ลังเลนะคะ นั่นเองนะ นี่คือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ อาจารย์ก็ขอให้เพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ ได้สมหวังในความรักเร็วๆนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ